Richman Shop ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น Lucky Coin Season 2 Comeback แจก Poco X6 Pro และของ limited มากมายรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขายไอดีเกม ROV มาแนะนำไอดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มีไอดีให้เลือกชมมากกว่า 200 ไอดีหน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุกไอดีมีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOD USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม skin ใหม่ของนาคอสระดับ Mythical นั่นเองนะครับผมนะก็คลิปนี้สุ่มให้ดูแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับในการทำคลิปสุ่มรีวิวกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับกดไลค์เนี่ยไม่เสียเงินนะแต่ว่ากดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชื่นชอบหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับบุรุษแห่งดวงดาวนั่นเองนะครับกิจกรรมเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 31 เดือนหน้านะครับผมระยะเวลาก็ค่อนข้างนานเหมือนกันเลยนะครับผม 1 เดือนกว่าๆเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็กิจกรรมนี้นะครับเริ่มต้น 1 คูปองเท่านั้น แต่ไม่รู้ว่าจะไปจบเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับกิจกรรมนี้ผมไปดูหลุดข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะครับเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับ skin ของขี้รัวเลยนั่นเองนะครับเป็นการทำภารกิจไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับในแต่ละด่านเนาะแต่ว่าเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนทุกคนจะได้เล่นกันถูกนั่นเองนะครับเป็นการกดเล่นรอบพิเศษอ๋อมันก็จะมีนี่นะครับผมนะเล่นรอบพิเศษเพื่อสุ่มรับข้อเสนอการันตีหรือส่วนลดพิเศษนะครับหากได้ส่วนลดพิเศษเนี่ยจะได้รับส่วนลดในการเปิดไพ่ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เล่นรอบพิเศษเพื่อสุ่มรับข้อเสนอการันตีหรือส่วนลดพิเศษได้เลยนะครับหากได้ข้อเสนอการันตีเนี่ยคือเราจะได้รับไพ่โจ๊กเกอร์ทันทีนะครับในการเล่น2ขั้นต่อไปก็คือเราจะได้ปลดล็อกด่านนั้นทันทีเลยได้เลยนะครับปลดล็อกขั้นนั้นเนาะ กดที่รูปกล่องเพื่อเปิดไพ่นะครับผมนะมีโอกาสได้รับไพ่โจ๊กเกอร์หรือรางวัลอื่นๆนะครับหากได้ไพ่โจ๊กเกอร์เนี่ยจะสามารถเล่นในด่านถัดไปได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็สามารถใช้ไพ่โจ๊กเกอร์เพื่อเปิดหา skin ของนาคอสได้นะครับผมนะก็คือสามารถรับได้ในเพียงครั้งเดียวเลยนะครับถ้าเกิดเราโชคดีมีช่วงมีดวงมีชัยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับข้อเสนอพิเศษก็จะมีระหว่างการเล่นด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะก็น่าจะมีส่วนลดหรือว่าเป็นการเสนอแบบการันตีการได้ไพ่โจ๊กเกอร์ประมาณนี้ได้เลยครับกิจกรรมก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบจริงๆจังๆกันเลยดีกว่านะครับนี่ก็เป็นการเปิดหาไพ่โจ๊กเกอร์นะครับใช้ไพ่โจ๊กเกอร์เพื่อค้นหารางวัลใหญ่นั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนตรงนี้นะครับก็คือของรางวัลทั้งหมดนะที่เราจะสามารถได้รับนะครับผมถ้าเกิดเราต้องเหมานะแต่ถ้าเกิดดวงดีเราได้ skin เลยของรางวัลอื่นๆอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้นั่นเองนะครับก็จะมีป้ายประกาศนะครับปุ่มกด skill นั่นเองนะครับผมนะเอฟเฟกต์สังหารรูปโปรไฟล์ท่าเต้นแล้วก็ skin นะครับพร้อมกรอบนั่นเองนะครับผมเตรียมคูปองมาที่ 474 คูปอง คิดว่าน่าจะพอนั่นเองนะครับผมครับผมนะก็ด่านแรกครับผมก็จะมีข้อเสนอพิเศษตรงนี้นะครับผมนะคุณได้รับข้อเสนอการันตีในการตีไพ่โจ๊กเกอร์2ครั้งนะครับผมนะโอเคก็กดไปครับผมนะมันก็คือการันตีใน2ครั้งอะประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเกิดดวงดีอาจจะขึ้นขั้นแรกเลยก็ได้ นะครับโอ้โหไม่ได้ว่ะโอเคไม่เป็นไรแต่ขั้นนี้เราได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้ข้อเสนอการันตีนะครับนี่ไพ่โจ๊กเกอร์พอเรากดไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับและตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนกดเปิดไปเลยนะครับไม่ต้องไปเก็บสะสมว่าแบบเอ้ยรอแบบเยอะๆค่อยมาเปิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ยมันอาจจะได้เลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงแต่เชื่อในดวงของตัวเองนะครับผมนะก็ตรงนี้เราก็ลองดูด้วยนะครับไม่ได้ของรางวัลใหญ่อยู่ทางด้านซ้ายมือเมื่อกี้นะแต่นี้เราได้ปุ่มกดมาแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับผมนะด่านที่2นะครับมีทั้งหมด6ด่านนั่นเองนะครับโอเคไปกันต่อครับผมก็ลุ้นดวงไปครับผมอาจจะโชคดีมีชัยนะฮะโอเคไม่ได้ครับผมนะก็ลุ้นกันไปครับผมนะที่จริงอ่ะถ้าเกิดจะให้โชคดีอ่ะอย่าเหมาทุกขั้นนะครับเฮ้ย <laughs> เพิ่งจะบอกโอ้โหบนล่างบนล่างว่ะขวาร้าย ซ้ายดีมากครับผมจัดไปซ้ายดีมาก โอเคครับผมซ้ายดีมากแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับตอนนี้เราปลดล็อกด่านที่2เป็นที่เรียบร้อยนะเราก็มาลุ้นเหมือนเดิมครับผมเมื่อกี้มันอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดเนาะผมแทงสวนเลยขวาสุดโอ้ของรางวัลใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับแต่อันนี้เราได้ท่าเต้นมาไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อ <laughs> โอเคด่านที่3และมีทั้งหมด5ใบนะครับ
ไปกันต่อครับโอเคได้ไหมไม่ได้ครับผมก็ยังไม่อ๋อนี่ไงคุณได้รับข้อเสนอพิเศษนะครับในการเปิดไพ่3ครั้งนะครับผมนะก็ได้ส่วนลดด้วยนะครับผมนะก็กดตกลงไปนะครับเพราะยังไงมันถูกกันอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ต้องมาลุ้นนะว่ามันจะเป็นไพ่ตรงไหนอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเอ้าได้โจ๊กเกอร์เลยอ๋อผมเปิดได้ไงเมื่อกี้ไม่ได้ส่วนลดอ๋อมันเปิดทีเดียว3ใบเลยนะครับ
ผมนะผมก็ดีใจนึกว่าเปิดทีเดียวได้โจ๊กเกอร์โอเคเมื่อกี้อยู่ตรงกลางเนาะเราค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะทุกคนนะผมว่ามีโอกาสมากที่สุดนะครับเพราะว่าเอ้าเฮ้ย โอ้ย ดีนึก <laughs> ว่า skin ออกโอ้โหดีใจซะตกใจเมื่อกี้ได้ป้ายประกาศนะไม่ใช่ skin นะครับผม โอ้เมื่อกี้นึกว่า skin ออกนึกว่า <laughs> ทุกคนก็คงตกใจเหมือนผมแหละไม่เป็นไรครับผมไปกันต่อ <laughs> ไปเมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
โอเคครับผมนะได้ข้อเสนออีกแล้วนะครับผมได้ข้อเสนอพิเศษนะครับเปิดไพ่ในราคา363คูปองได้3ครั้งแต่จากราคาเต็ม427อันนี้กดเลยนะครับผมนะคุ้มกว่าเนาะคือยังไงมันคุ้มกว่าอยู่แล้วแต่ว่าต้องมาลุ้นว่าเราได้โจ๊กเกอร์หรือเปล่าโอ้โหขนาดเปิด3ใบยังไม่ได้โจ๊กเกอร์เลยอันนี้เราต้องมาลุ้นแล้วขวาว่ะทุกคนไม่เป็นไรผมรอบนี้เราเหมาว่ะปกติไม่ค่อยเหมานะแต่ด่านนี้เราเหมา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ก็เหลืออีก3แผ่นป้ายนั่นเองนะครับผมนะผมก็จะขอแทงเป็นตรงกลางแล้วกันคือผมชอบนะครับผมนะโอ้รางวัลใหญ่อยู่ทางด้านขวาเมื่อกี้นะทีนี้คือดวงดีดวงไม่ดีเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะก็ต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคตอนนี้มีทั้งหมด7ใบเลยนะครับผมนะก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็สุ่มกันรัวๆเลยแล้วกันนะครับ
คิดว่าน่าจะไม่ได้ออกกันง่ายๆแน่นอนนะครับ โอ้โหเกลือจะจัด เกลือแบบนี้พี่ขอเบิ้ลนะเอาไปให้สุดข้อเสนอส่วนลดก็ไม่มาเลยโอเคไหนๆมันก็จะต้อง
ไม่เป็นไรครับ <laughs> ไม่เป็นไร โอ้ยโอเคครับผมนะไพ่นี้แหละมันจะเป็นไพ่ชี้ชะตานะครับว่าเราจะดวงดีหรือดวงเกลือนะก็เมื่อกี้มันออกตรงกลางใช่ไหม ผมขอตรงกลางเหมือนเดิมได้ไหมจัดไป เฮ้ยได้ skin ยินดีด้วยคุณเอ้ย <laughs> ได้ skin โอ้โหดวงดีที่สุดอีกแล้วเฮ้ยผมดวงดีจังวะทุกคนคือผมไม่ได้เหมาเว้ยแล้วแบบคือเตรียมคูปองมา 3,700 พอและสำคัญคือยังเหลือด้วยนะครับแต่ที่จะรู้ต้องไปรู้ว่าเหลือเท่าไหร่ได้เลยนะครับและผมขาดอันนึงอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารนะสำหรับตรงนี้นะครับนะผมคิดว่านะน่าจะใช่นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวดูก่อนเอฟเฟกต์สังหารนี่เอฟเฟกต์สังหารเป็นรูปไพ่นะครับแต่ของรางวัลทั้งเมื่อกี้ผม ไม่ได้รูปไพ่นะโอเคเดี๋ยวค่อยไปสรุปราคากันแล้วกันนะครับว่าผมสุ่มไปในราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวมากดรับ skin กันดีกว่านะครับผมมาของรางวัลน่าจะถูกส่งเข้ามาทั้งหมดแล้วแหละอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแหละเนี่ยเห็นปะของเช่าของเช่ามากันเต็มเปี่ยมเลยนั่นเองนะครับก็ จัดไปครับผมเอารับทั้งหมดไปเลยละกันอันนี้นะครับผมก็คือเป็น skin ใหม่ของ นาคอสนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าเท่เลยนั่นเองนะครับนี่ให้ดูกันชัดๆกันอีกสักรอบนึงนะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบ คมจัดๆเลยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดท่าเต้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูให้หมดเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ เราได้ skin และที่สำคัญอันนี้เป็นกรอบโปรไฟล์ของ skin นาคอสนั่นเองนะครับเท่ด้วยนั่นเองครับประเด็นอ่ะคือเท่จัดๆอ่ะแต่ผมใส่ให้ดูทั้ง รูปโปรไฟล์และกรอบโปรไฟล์เลยนะครับผมนะทุกคนจะได้เอาไปดูกันนะครับนี้เป็นกรอบนะแล้วก็รูปโปรไฟล์นี่ใส่คู่กันโคตรเท่นี่ทุกคนรูปโปรไฟล์ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนะท่าเต้นนะครับท่าเต้นนาคอสนี่ที่เราได้มาเมื่อกี้เป็นแบบนี้นะนี่ อุ้ยท่าเต้นเฟี้ยวจัดดู เป็นไงท่าเต้นแบบมายากลเสกไพ่อ่ะเป็นไง เฮ้ยโคตรเท่เลยท่าเต้นเฟี้ยวจัด แล้วก็ป้ายประกาศนะครับผมป้ายประกาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยพอเราสังหารได้อะไรได้ kill ได้แย่ง buff ได้ต่างๆก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมนะโคตรหรูนะครับแล้วก็สุดท้ายปุ่มกดนะครับผมนะก็จะเป็นปุ่มกดแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเป็นไงโคตรเท่โคตรอันตรายเลยนะครับผมนะก็ถือว่าเฟี้ยวจัดๆนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับ skin ของนาคอส skin นะครับผมหมดไปในราคาเท่านี้นั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆถือว่าดวงดีสุดๆเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้ใครกดไลค์เนี่ยขอให้ดวงดีแบบผมนั่นเองนะครับผมนะก็ส่วน F skill เดี๋ยวให้ดูกันท้ายคลิปนะครับโอเคครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
斩尽星火，两星千斩，斩尽星火，两星千斩，斩尽星火，两星千斩。不是落幕魔术，我们会再次相见。
Focus on yourself first.